ครับวันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบที่อาจารย์ให้มานะครับผมว่าตอบข้ออะไรนะครับ โดยโจทย์ที่ผมได้มานะครับผมก็คือ The Chisos Mountain in Big Bend National Park in Texas were created by volcanic eruption that occurred นะครับผม โดยข้อนี้นะครับผมตอบข้อ B นะครับผมแล้วก็จะมาดูเหตุผลกันนะครับ โดยที่ผมตอบข้อ B นะครับผมเพราะว่าoccurred เนี่ยมันต้องการคำบอกเวลานะครับ เพราะว่า when เนี่ยเป็นคำเชื่อมที่บอกเวลาแล้วก็ตามด้วยประโยคสมบูรณ์นะครับผม ก็คือ subject ก็จะเป็นไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็ verb ก็จะเป็น roam นะครับผม ซึ่งที่ข้อ A มันผิดนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเนี่ยไม่สัมพันธ์กับ occurred นะครับที่ต้องการคำบอกเวลาไม่ใช่สถานที่นะครับผม แล้วก็ข้อ C นะครับผมผิดเพราะว่าเป็นประโยคคำถามนะครับ ซึ่งไม่เหมาะกับโครงสร้างที่เป็นประโยคบอกเล่านะครับผม แล้วก็ข้อ D นะครับที่ผิดเพราะว่าเป็นวลีไม่ใช่ประโยคสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกเวลาอย่างชัดเจนนะครับผม แล้วก็ในข้อนี้นะครับผมทำเกี่ยวกับเรื่อง adverb clause of time นะครับ เป็นการใช้คำเชื่อมเพื่อเชื่อมประโยคย่อยนะครับ ตัวอย่างเช่น when while before after since คำพวกนี้นะครับ ที่บ่งบอกเวลานะครับ เข้ากับประโยคหลัก ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม